สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าปอยหวาน ฉันมาทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะ ออฟฟิศและบริษัทแห่งนี้เป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ฉันมาทำงานในตำแหน่งการเงินค่ะ ตำแหน่งนี้งานค่อนข้างเยอะเลยในแต่ละวัน แต่ฉันมีเพื่อนสนิทที่ทำงานอยู่ที่นี่มาแล้วสองเดือน ชื่อว่าส้มโอค่ะ ส้มโอเป็นคนที่ทำงานเร็วและทำงานไวมาก มักจะมีประสบการณ์มากกว่าฉัน
นี่เป็นยังไงบ้างฮะปอยหวานแกทำงานที่นี่เนี่ย
โอ้ยงานยุ่งมากเลยนะสิถามมาได้ ด้วยความที่ฉันเป็นพนักงานใหม่เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นาน ในทุกๆเย็นท่านประธานก็มักจะเรียกพบฉันอยู่เสมอ อยากจะขอดูเอกสารการทำงานวันนี้ แล้วฉันก็จะต้องเป็นคนเอาไปให้ทุกที มาแล้วค่ะท่านประธาน
อ้าวมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นรายงานที่ทำวันนี้ค่ะท่านประธาน
โอ้โหดีมากๆเลยครับคุณปอยหวานเออคุณปอยหวานครับอยู่ทานผลไม้ด้วยกันหน่อยสิครับผมให้คนจัดเตรียมผลไม้ไว้แล้วนะครับ
ด้วยความที่เราทำงานด้วยกันบ่อยๆ มันก็เกิดความสนิทสนมกันขึ้นเรื่อยๆ ท่านประธานมักจะพาฉันมานั่งกินกาแฟด้วยกันในทุกๆเย็น บางทีก็พาขับรถเล่นบ้าง มันเป็นความรู้สึกดีๆที่ฉันมีให้ท่านประธาน แม้ว่าสถานะจะเป็นแค่หัวหน้างานกับลูกน้องก็ตาม
นี่ปอยหวานฉันจะทำงานเสร็จแล้วนะแกทำเสร็จหรือยัง
ยังเลยอะ
งั้นฉันกลับบ้านก่อนนะแกยังไงอะถึงบ้านแล้วโทรบอกด้วยนะ
โอเค เจอกันพรุ่งนี้นะ
จ้าบ๊ายบายนะ
เมื่อทุกๆคนพากันกลับบ้าน ฉันก็จะนั่งทำงานคนเดียวในห้องอยู่คนเดียว ทุกๆคนเขาเป็นรุ่นพี่ฉันหมด ประสบการณ์ทำงานก็มากกว่าฉัน ช่วงแรกๆในการเริ่มงาน ฉันก็จะทำงานและกลับบ้านดึกทุกวันเลย เป็นแบบนี้ผ่านมาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว เฮ้ย ในที่สุดก็ทำเสร็จสักที แต่ว่าเราก็ต้องเอารายงานไปให้กับท่านประธานอยู่ดีนี่นา เอ๊ะ ทำไมวันนี้มันมืดเร็วจังเลยนะ แถมบรรยากาศก็ดูน่ากลัวแปลกๆด้วยอะ ไม่ได้ไม่ได้ เราจะมาคิดอะไรไร้สาระไม่ได้ เราต้องรีบเอาสมุดรายงานไปให้ท่านประธาน แล้วก็ต้องรีบกลับบ้าน เฮ้ย ทำไมมันน่ากลัวจังเลยนะ นี่ไม่มีพนักงานคนไหนอยู่เลยเหรอเนี่ย อืม แถมมืดขนาดนี้ด้วย ว่าแต่นั่นใครเนี่ย อย่างน้อยเราก็ยังมีเพื่อนอยู่นี่นา ยังมีคนไม่กลับบ้านเหมือนเรานี่นา เอ๊ะ เขายืนทำอะไรเนี่ย พนักงานคนนี้อยู่แผนกอะไรนะ แค่เห็นข้างหลังก็รู้สึกว่าสวยมากๆแล้วอะ หน้าตาข้างหน้าจะต้องดีมากๆแน่ๆเลย เราไม่คุ้นเลยนี่นา หรือว่าจะอยู่แผนกการคลังนะ รีบไปดีกว่า ทำไมรู้สึกเหมือนคนเดินตามอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อุ๊ย มีอะไรหรือเปล่าคะคุณ ตกใจหมดเลยค่ะ ทำไมมาแบบนี้เงียบๆล่ะคะเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่จะถามว่าทำไมเธอยังไม่กลับบ้านอีก อ๋อ พอดีว่าจะต้องเอาเอกสารไปให้ท่านประธานนะคะ คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ ถ้าไม่มีอะไรฉันไปก่อนนะคะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อยู่ๆก็เดินมา เสียงเดินตาม นี่คุณ เดินตามฉันทำไมอะคะ คุณมีอะไรกับฉันหรือเปล่าคะ หรือว่าจะพบท่านประธานเหรอ
ใช่ ฉันจะพบท่านประธานเหมือนกัน เธอคือใครล่ะ
เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ คุณคะ ถ้าอย่างนั้นคุณรอด้านนอกก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวฉันเข้าไปพบกับท่านประธานแป๊บเดียวเดี๋ยวฉันมาค่ะ ไม่ต้องตามมานะคะ ท่านประธานไม่เห็นบอกเลยว่าจะมีแขกมาขอพบด้วยอ่ะ
อ้าวคุณปอยหวานมาแล้วเหรอครับ เมื่อกี้คุณปอยหวานพูดกับใครเหรอครับ
ท่านประธานคะ มีผู้หญิงผมยาวเขามาขอพบคุณนะคะ ดิฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ตำแหน่งอะไรนะคะ ยังไงฉันจะรีบเอาเอกสารให้นะคะ
เออผู้หญิงผมยาวอย่างนั้นเหรอครับ ผมว่าคงเป็นแค่พนักงานทั่วไปนะครับ ยังไงคุณปอยหวานอยู่ทานเค้กกับชาเขียวมัทฉะก่อนสิครับ ผมเตรียมไว้ให้แล้วครับ
นี่มัวแต่คุยกับท่านประธานจนลืมไปเลยว่ามีคนรออยู่ด้านนอก เออคุณคะ เชิญเข้ามา อ้าว ผู้หญิงคนนั้นหายไปไหนแล้วเนี่ย แล้วทำไมบรรยากาศมันถึงเปลี่ยนไปแบบนี้ล่ะ รีบกลับบ้านดีกว่าเรา รู้สึกแปลกๆ น่ากลัวยังไงก็ไม่รู้
ทำไมต้องมายุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของด้วยล่ะ
เสียงใครอ่ะ เมื่อกี้ เสียงใครลอยมา มีคนอยู่เหรอคะ ก็ไม่เห็นมีใครนี่นา
ออกไปได้แล้ว ออกไปเดี๋ยวนี้ อย่ามายุ่งกับคนของฉัน ออกไป
เสียงใครที่ไหนละเนี่ย ใครมามาแกล้งอะไรตอนนี้เนี่ย โอ๊ย หรือว่าฉันจะโดนผีหลอกนะ เรื่องที่ท่านประธานดูเหมือนว่าเขาจะชอบฉันก็มีประมาณนี้นี่แหละ แกว่าฉันคิดไปเองหรือเปล่าฮะส้มโอ ช่วยบอกฉันทีสิ
โอ้ยฉันว่าแกไม่ได้คิดไปเองหรอกเพื่อน ทรงเนี้ยมาจีบชัวร์ๆเลย แกหน้าตาดีนี่นะ คนจะชอบแกก็ไม่แปลกอยู่แล้วอย่าปล่อยหวาน
ฉันไม่ได้เล่าเรื่องที่ฉันหูแว่วและได้ยินเสียงแปลกๆให้ยายส้มโอเพื่อนสนิทของฉันฟัง เพราะฉันคิดว่าตอนนั้นฉันอาจจะหูแว่วแล้วก็ได้ยินอะไรแปลกๆไปเอง
แล้วตอนนี้ท่านประธานเขายังมาจีบแกอยู่หรือเปล่าคะปอยหวาน
อืม ก็ไม่รู้สิ ก็เรื่อยๆแหละ ก็มีทักมาคุยแล้วก็ชวนไปทานข้าวบ้าง
โอ้โห ชัดเลยแก ฉันว่าแกจะมีแฟนก็งานนี้เนี่ยแหละ นี่ท่านประธานเลยนะแก
ฉันไม่ได้หวังที่จะจีบหรือว่าคบกับท่านประธานสักหน่อย
โอ้ยน้องปอยหวานคะ พี่กุ้งนี่เชียร์เลยนะคะ พี่เชียร์ให้น้องปอยหวานเนี่ยคบกับท่านประธานของเราเลยค่ะ รู้ไหมคะว่าท่านประธานเนี่ยเขาชอบผู้หญิงหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มนะคะ แถมน้องปอยหวานเนี่ยก็หน้าตาเหมือนแฟนเก่าเขาด้วยนะคะ แต่ว่าพี่กุ้งเนี่ยเตือนไว้ก่อนเลยนะคะ ในฐานะที่ทำงานที่นี่มานาน ระวังเจอผีหลอกนะคะน้องปอยหวาน
แต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าฉันจะต้องเก็บเอาคำพูดของยายพี่กุ้งมาคิดด้วยนะ นี่ก็เป็นอีกวันที่ฉันเอาเอกสารไปให้กับท่านประธาน ทำไมบรรยากาศมันมืดขนาดนี้เนี่ย นี่จ่ายค่าไฟกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยมืดแล้วก็วังเวงด้วยอ่ะ นี่มันผู้หญิงที่ทำตัวแปลกๆเมื่อวานนี่นา เรื่องผีที่พี่กุ้งเล่าให้ฟัง จะใช่กับสิ่งที่เราเจอตรงหน้าหรือเปล่านะ แต่มายืนให้เห็นแบบนี้ก็ต้องเป็นคนอยู่แล้วอะ เออ คุณคะ คุณยังไม่กลับบ้านอีกหรอคะเนี่ย ว่าแต่คุณทำตำแหน่งอะไรหรอคะ
เออคือว่าฉันทำตำแหน่งการเงินนะคะ ฉันทำตำแหน่งการเงินค่ะ ฉันชื่อว่าพจมาศเป็นแฟนเก่าของท่านประธานค่ะ มีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะคะ
นี่ นี่มัน นี่มันอะไรกันเนี่ย
ฉันบอกกับแกแล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วยค่ะ
ว่าอย่ามายุ่ง ถ้าไม่อยากเจอแบบนี้
ช่วยด้วย ฉันโดนผีหลอกค่ะใครก็ได
แกใส่หัวไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
้
แล้วก็ไม่ต้องมาหาท่านประธานอีก
ช่วยด้วยค่ะฉันโดนผีหลอก เฮ้ย หายไปแล้ว เมื่อกี้สิ่งที่เราเจอ คือผีแฟนเก่าของท่านประธานเหรอเนี่ย โอ้ย รีบกลับบ้านดีกว่าเรา ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย เมื่อกี้เสียงอะไรอะ เสียงเหมือนอะไรตกลงมาเลย อย่าบอกนะ ว่ามีอะไรตกลงมาจริงๆอะ นั่นมัน นั่นมันอะไรกันเนี่ย นี่ฉันกำลังเจออะไรอยู่อะ นี่มัน นี่มันอะไรกันเนี่ย
แกรีบออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อยากให้ลายต่อไป เป็นลายของแก ที่จะมาชดใช้ชีวิตแทนฉัน ก็รีบไสหัวออกไปจากที่นี่